สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง กิจวัตร 10 ข้อ 3. การปลงอาบัติ ตอนที่ 1
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับธรรมะในวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของกิจวัตร 10 ต่อกันอีก ซึ่งเราผ่านมาแล้ว2กิจวัตรด้วยกัน คือเรื่องบิณฑบาต แล้วก็การกวาดวัด ก่อนอื่นก็ขอทบทวน เพื่อให้ธรรมทายาททุกท่านนี้ได้ ตระหนัก ถึงกิจวัตรทั้ง10ประการตรงนี้ว่า จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้เพิ่มพูน หรือพัฒนาคุณธรรมพื้นฐานของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมีวินัย ความเคารพหรือความอดทนให้มันเกิดขึ้นกับตัวของเรา จะได้เป็นเสาเข็มที่จะยัง รากให้มันลึก แล้วก็จะเป็นต้นตอที่ทำให้คุณธรรมความดีงามอื่นๆนั้นมันเจริญงอกงามขึ้นมา วันนี้เรามาเข้าถึงกิจวัตรที่3คือการปลงอาบัติ ลักษณะของการปลงอาบัติมันคืออะไร การปลงอาบัติก็คือการเปิดเผยความผิดของเราเนี่ย ที่เราไปทำมา ให้ปรากฏขึ้นมา แล้วก็จะได้ชำระสะสางซะให้มันจบ ซึ่งตรงนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนว่า อย่างที่ได้กล่าวมาในตอนต้นว่า อาบัติบางตัวที่มันเป็นเรื่องบุญบาปเนี่ย แม้เราปลงอาบัติแล้ว ถือว่าได้ทำถูกต้องตามพระวินัยจะได้สำรวมระวังไปแต่บาปมันก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ถ้าหากว่าเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับวินัยที่ไม่เป็นเรื่องบุญเป็นเรื่องบาปเนี่ยอย่างนี้ปลงอาบัติแล้วได้สำนึกความผิดแล้วก็ถือว่าเราได้แก้ไขในทางพระวินัยได้อย่างถูกต้องก็เป็นอันใช้ได้นะ คราวนี้เรามาถึงวัตถุประสงค์ของการปลงอาบัติถามว่าปลงอาบัติไปเพื่ออะไร ก็การปลงอาบัตินี้ก็จะเป็นการแสดงให้ผู้อื่นได้เห็นว่า เรารู้สึกสำนึกในความผิดที่เราได้ทำ เพื่อที่จะได้สำรวมระมัดระวังกันต่อไป และ เพื่อให้ครูบาอาจารย์ของเรา ซึ่งก็คือผู้ที่เราไปปลงอาบัติด้วยซึ่งบางครั้ง ถ้าเป็นในสมัยก่อนๆเราบวชกับพระอุปัชฌาย์เราก็ไปปลงอาบัติกับท่าน ในตอนนี้ที่เราอบรมกันเราอาจจะอยู่กับพระอาจารย์อยู่กับพระพี่เลี้ยงหรืออยู่กับเพื่อน ก็เท่ากับได้เปิดเผยความผิดให้ผู้ที่เราไปปลงอาบัติอยู่ท่านทราบ ว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้างท่านก็จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาคอยแนะคอยนำคอยบอกเราคอยเตือนเราเพื่อไม่ให้เราผิดซ้ำอีกนะนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการปลงอาบัติ เพราะนั้นการปลงอาบัตินี้เนี่ยจึงเป็นความกล้าหาญมากๆในการที่เรารู้ว่าตัวเราเองมีความผิด ซึ่งจะทำให้ตัวเราเองนี่สามารถพัฒนาคุณธรรมความดีงามอื่นๆต่อไปได้ คนที่สำนึกผิดเนี่ยคือคนตรง คนที่ไม่รู้จักสำนึกผิดคือคนคด เหมือนไม้ที่มันคดเนี่ย มันจะมาใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่ค่อยได้ จะมาทำเป็นเสาก็ไม่ดี จะไปตัดไปเลื่อยเป็นแผ่นกระดานเป็นอะไรมันก็ไม่เข้ากลุ่มกับเขา แม้กระทั่งจะเอาไปทำฟืนทำอะไรนี่ ใส่เข้าไปในเตาเดี๋ยวมันก็ดีดเอา เพราะฉะนั้นอะไรที่คดแล้วนี่ใช้ไม่ได้ คนเช่นเดียวกัน ลองได้คดซะแล้วนี่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ พวกเราเองมาบวชเป็นพระภิกษุกันต้องตรง ต้องมีสัจจะ คนที่มีสัจจะได้ก็คือคนที่ยอมรับในความผิดของตัวเองมีความตรงต่อตัวเอง พอรู้ว่าตัวเองทำผิดแล้วก็ยอมรับ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขอย่างนี้จึงจะใช้ได้ เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปประพฤติผิดพลาดอะไรมาก็ตาม แล้วเรารู้เราทราบในสิ่งที่เราทำ จะช่วยทำให้เราได้ฝึกสติของเราด้วย ว่าได้สำรวจตัวของเราเองว่าวันนี้นะ เราไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมไหมผิดวินัยไหมเนี่ย ตัวเราเองก็จะมีสติคอยระมัดระวังไม่ให้เกิดความผิดอย่างนั้นซ้ำขึ้นมาอีก พอระมัดระวังอย่างนี้มากเข้าสติมันก็มาอยู่กับเนื้อกับตัว พอสติมาอยู่กับเนื้อกับตัวเดี๋ยวสมาธิมันก็ก่อเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการที่เราได้หมั่นดูแลตัวเองคอยระมัดระวังตัวเองไม่ให้ไปประพฤติผิดในสิกขาบททั้งหลายในวินัยทั้งหลายเท่ากับว่าเราได้เพิ่มพูนสติของเราเพิ่มพูนสมาธิของเราไปด้วยในตัว คราวนี้เรามาดูกันว่าเวลาที่เราจะ ต้องอาบัติเนี่ยมันต้องได้ด้วยอาการอย่างไรบ้าง ก็มีอาการของการต้องอาบัติอยู่6แบบด้วยกัน แบบแรก เราอาจจะต้องอาบัติด้วยความไม่ละอาย หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเรารู้นะว่าไอ้นี่มันเป็นความผิด แต่เราไม่มีความละอายไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะแล้วเราก็ไปฝืนทำมันเข้า เช่นรู้ละว่าตบยุงเนี่ย ผิดวินัยเนี่ย แต่ว่าพอยุงมากัดเข้าเผลอไม่ได้เนี่ย รู้ทั้งรู้นะ แต่ก็โกรธมันนะไม่ชอบมันนะมากัดเรา ตบเข้าไปตายเข้าไปนี่ อย่างนี้รู้แล้ว ไม่ละอาย นี่ก็เป็นอาการประเภทที่หนึ่งคือต้องด้วยความ ไม่ละอาย ประเภทที่สองเขาเรียกว่าต้องด้วยไม่รู้ คือหมายถึงว่าเรายังไม่เคยศึกษา เช่นธรรมทายาทเมื่อบวชกันมาใหม่ๆบางที อาจจะยังไม่เคยอ่านไม่เคยศึกษากันก็เลยบางทีไม่ทราบเหมือนกันว่าศีล227ข้อหรือสิกขาบททั้ง227นั้นมันมีอะไรอยู่บ้าง บางครั้งเพราะไม่รู้ก็เลยทำผิดไป อย่างนี้ก็ต้องแก้ไขด้วยการหมั่นศึกษา แล้วก็ถามพระอาจารย์ถามพระพี่เลี้ยงว่าอันนั้นทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหมก็จะได้ไม่ต้องอาบัติด้วยอาการไม่รู้อย่างนี้อีกนะ อาการที่3เขาเรียกว่าสงสัยแล้วขืนทำ คำว่าสงสัยแล้วขืนทำก็คือไม่แน่ใจ เอ๊ะมันจะได้ไหมนะ หรือมันไม่ได้นะ แต่พอสงสัยแล้วเนี่ย ไม่ยอมไปถามคนที่เขารู้เนี่ย ก็เลยทำซะเลย แล้วก็มารู้ภายหลังว่า นี่มันทำไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นแม้กระทั่ง เราสงสัยก็จะต้องสอบถามผู้รู้ก่อนนะทุกครั้งเลยว่าสิ่งนั้นทำได้ไหมสิ่งนี้ทำได้ไหมเราก็จะได้ไม่เผลอไม่พลาดไปทำความผิดขึ้นมา ประการที่4อาการนี้เขาเรียกว่าสำคัญว่าควรในของไม่ควร คือหมายความว่าของสิ่งนั้นเนี่ย เขาห้ามทำแต่เราไปทำมัน โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้ฉันเนื้อสุนัขอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้เราคิดว่ามันเป็นเนื้อหมูเนี่ยไม่ได้พินิจพิจารณา เราก็เลยฉันเข้าไป อย่างนี้เรียกว่าสำคัญว่าของนั้นมันควรแต่จริงๆแล้วมันไม่ควร หรือบางทีฉันเกินเวลา เราไม่รู้เวลา เราไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่เป็นเวลาวิกาลแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้ฉันแล้วเนี่ย เราก็นึกว่ามันยังอยู่ในเวลาอยู่ เราก็ไปขบไปฉันเข้าอย่างนี้ก็เรียกว่าสำคัญว่ามันควรในของที่ไม่ควร หรือปานะบางอย่างซึ่งมันไม่ใช่ปานะ เราเองเราไม่ทราบเราก็ไม่รู้แล้วเราก็คิดว่ามันใช่ มันน่าจะฉันได้เราก็เผลอฉันเข้าไป ส่วนอาการที่6ก็คือสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควร ตรงกันข้ามกับข้อเมื่อสักครู่นี้คือที่จริงมันได้ล่ะทำได้แต่ เราคิดว่ามันไม่ได้นะฮะก็ตรงกันข้ามกัน และสุดท้าย คือเผลอสติ เช่น เราจะต้องถือผ้าครองกันเนี่ย3ผืน ในทุกอรุณของแต่ละวันละวันไปบางครั้งเราก็เผลอสติบ้างก็ลืมผืนนั้นบ้างผืนนี้บ้างอย่างนี้เรียกว่าต้องด้วยการเผลอสติ ทั้ง6อาการนี้เป็นอาการของการที่เราจะต้องอาบัติได้เพราะฉะนั้นธรรมทายาทเองก็จะต้องระมัดระวัง จะต้องด้วยความไม่ละอายอันนี้ก็จะต้องอย่าทำ ด้วยความไม่รู้ก็ต้องศึกษาซะก่อน ด้วยสงสัยแล้วขืนทำอันนี้ก็ต้องหาทางเคลียร์ให้ได้ก่อนเอาให้ชัดว่ามันได้หรือมันไม่ได้ อันไหนควรอันไหนไม่ควรก็ต้องพิจารณาให้ดีนะแล้วก็ต้องมีสติอยู่กับตัวก็จะได้ไม่ต้องอาบัติเหล่านี้ การต้องอาบัติไปแล้วมันทำให้เกิดผลเสียอะไร มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา ภาษาพระท่านใช้คำว่าวิปติสารคือเดือดเนื้อร้อนใจ มันไม่องอาจ มันมีความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา เหมือนวัวที่สันหลังหวะเนี่ย ต้องคอยระวัง เดี๋ยวนกก็จะมาจิก สัตว์อะไรที่จะคอยดูดเลือดดูดอะไรก็จะมาเนี่ยเพราะมันมีแผลอยู่ เหมือนมีชนักปักอยู่ที่หลังเนี่ยมันคอยที่จะระมัดระวังอยู่ร่ำไปแล้วก็ไม่มีความสุขไม่มีความองอาจ ดังนั้นถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรารู้ตัวว่าเราไปทำผิดในวินัย ซึ่งสามารถปลงอาบัติได้ แล้วจะได้ทำได้อย่างถูกต้องตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดเอาไว้ เราก็รีบปลงอาบัติซะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้เข้าแล้วเนี่ยเรารักษาศีลรักษาสิกขาบทของเราได้อย่างดีแล้ว ก็จะเกิดอานิสงส์กับตัวเราเองก็คืออันดับแรกเราเองก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องอะไรต่างๆที่จะเป็นความผิดความพลาดก็ไม่มีมันก็องอาจ จิตใจก็สบาย และก็ได้รับความชุ่มชื่นจากความประพฤติปฏิบัติดีของตัวของเราเอง ใจคอมันก็แช่มชื่นเบิกบานขึ้นมา และก็องอาจ ในทุกที่ทุกสถานไปอยู่ในกลุ่มของผู้มีศีลแล้วก็องอาจทีเดียวเลยยืดได้เลยเนี่ยว่าเราเองก็เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ คนหนึ่ง
การปลงอาบัติ เมื่อพระภิกษุละเมิดพระวินัยหรือศีลแล้วสำนึกได้ จึงมารีบเปิดเผยให้เพื่อนภิกษุด้วยกันรับรู้ แล้วตั้งใจว่าต่อไปจะพยายามสำรวมระวังไม่ทำผิดอีก เรียกว่าการปลงอาบัติ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติพระวินัย ห้ามพระภิกษุปกปิดความผิดของตน ทำผิดแล้วต้องรีบเปิดเผย เพื่อไม่ให้เป็นคนลวงโลก ถ้าทำผิดหนักจริงๆ ก็ต้องยอมตัดใจลาสิกขา เพราะแสดงว่าสติสัมปชัญญะหย่อนเกินกว่าที่จะทำความดีในเพศสมณะได้ ถ้าทำผิดหนักแต่ยังไม่ถึงขนาดต้องลาสิกขา ก็ต้องยอมประจานตนต่อหน้าคณะสงฆ์เพื่อขอรับโทษ ถึงแม้จะถูกกักบริเวณก็ต้องยอม วิธีการปลงอาบัติ 1. นั่งบนอาสนะเดียวกัน คุกเข่าหันหน้าเข้าหากันห่างกันประมาณ1 ศอก 2. อาวุโสก้มศีรษะโน้มตัวลงประนมมืออยู่ระหว่างอก ส่วนภันเตประนมมือรับ 3. อาวุโสกล่าวคำปลงอาบัติ ต่อจากนั้นภันเตกล่าวคำปลงอาบัติเช่นกัน โดยการปลงอาบัติทุกครั้งให้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างมองเห็นกันได้ชัดเจน และต้องนุ่งห่มเรียบร้อย อานิสงส์ของการปลงอาบัติ 1. ทำให้สำนึกความผิดเร็วขึ้น 2. ทำให้แก้ไขตัวเองได้ทันท่วงที และ 3. ทำให้ไม่เป็นคนลวงโลก ไม่มีมารยา จิตใจพร้อมที่จะเปิดรับความดีอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วธรรมทายาททุกท่านนะฮะจะต้องระมัดระวังให้ดี ทางที่ดีที่สุดเลยก็คืออย่าให้มันมีอาบัติเกิดขึ้นกับเราได้ และสองหากมันมีอาบัติเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆก็ขอให้รีบปลงอาบัติซะให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย อย่างนี้ตัวเราเองก็จะสะอาดจะบริสุทธิ์ ศีลของเราก็จะดี และตัวเราเองก็จะได้พัฒนาความสะอาดตรงนี้ให้ยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ถ้าได้อย่างนี้แล้วการมาบวชของเราก็จะมีคุณค่ากับตัวเองอย่างมากมาย วันนี้ก็คงขอจบเรื่องของการปลงอาบัติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน